ค่ะ จังหวัดเชียงรายค่ะ ก็ได้มีการจัดเทศกาลนะคะ เมืองชากาแฟ เชียงราย Tea and Coffee Festival สองพันยี่สิบห้า กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย นายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะ เปิดงานเทศกาลเมืองชากาแฟเชียงราย Tea and Coffee Festival สองพันยี่สิบห้า โดยบรรยากาศภายในงานก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะ กล่าวว่าการจัดเทศกาลดังกล่าวค่ะ เป็นกิจกรรมสำคัญที่สะท้อนอัตลักษณ์และศักยภาพของจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นแหล่งผลิตชาและกาแฟคุณภาพระดับประเทศและระดับโลก ซึ่งช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ และส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อให้เชียงรายนะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและเกษตรอย่างยั่งยืนค่ะ
งานเทศกาลเมืองชากาแฟเชียงราย Tea and Coffee Festival สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ ภายในงานก็มีการออกบูธจำหน่ายชาและกาแฟกว่า สี่สิบ ร้านค้า จากผู้ประกอบการในพื้นที่ พร้อมกิจกรรมสาธิตและเวิร์กช็อป ด้านชาและกาแฟ การให้ความรู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรม รวมถึงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนา การแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดัง และกิจกรรมร่วมสนุกชิงรางวัลอีกด้วยค่ะ
โอ้ต้องบอกว่างานนี้น่าจะถูกใจแฟนๆกาแฟแล้วก็ชานะคะเพราะว่าเนี่ยงานมีหลายวันด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
จัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสดิฉันก็อาจจะไปด้วย เพราะเราสาย
ค่ะ